안녕하세요
안녕하세요
หัวคลิปเนี่ยไม่พูดอะไร
야 안녕이를 만나겠어요.
왜요
만니
그래
만나 만나 만나.
왜요 แต่แพ้ละหนาวนะ
หนาว
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube เนมเฟรมวันนี้ค่ะเราได้มา vlog กับ 4Angies ของเรานะคะ
เน่
ก็คือมิกกี้
มิกกี้ค่ะ
แพทสมิดา
แล้วก็อะตอมติดธุระของเขานะคะทุกคน <laughs> ไม่ใช่อะตอมก็ติดธุระนะคะ ก็เลยแบบว่ามาไม่ได้ก็เลยมาเป็นแบบว่า3เกลอแบบนี้นะคะทุกคนแล้ววันนี้พี่ฟิล์มก็มาด้วย เพราะว่าจะเป็นตากล้องให้เราในการถ่ายนะคะทุกคนสุดยอดมากคลิปในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นคลิปเที่ยวเกาหลีในเมืองไทยนะคะ คือเราเนี่ยจะพาไปสถานที่ที่แบบว่าเกาหลี안녕하세요ถึงแม้ว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีอะเราก็มาเที่ยวในไทยได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปทานข้าวกันก่อนละกันเนาะซึ่งร้านแรกเนี่ยจะเป็นร้านเกาหลี안녕하세요 จริงๆ
อะตอมสรุปจะไม่เข้ากล้องเหรอ
เฮ้ยแพทนี่สีผมใหม่หรือเปล่าคะ
สีผมใหม่ต้อนรับ NAME FRAME Channel เลยค่ะ
อันนี้
เพิ่งทำอะไรปะ
เพิ่งทำเพิ่งตัดด้วย
เพิ่งทำมาเมื่อวันเสาร์เพิ่งตัดมาด้วย
เพราะว่าสีแบบ
พอรู้ว่าจะต้องมาออก vlog ของ NAME FRAME แพทเลยให้เกียรติเปลี่ยน look ตัวเองให้ดูเป็นเกาหลีหรือเปล่า
นิดนึง
แล้วมันน่าตื่นเต้นมากว่าครั้งนี้เป็นในรอบ
พี่ฟิล์มฆ่าปู
1 ปีที่ทุกคนได้มาเจอกันนะเว้ย
เหรอ
อ๋อใช่ของเฟรมอ่ะไม่ได้เจอมิกิมาตั้งแต่วันที่ 12 มกราประมาณ 8 เดือนนะคะส่วนแพทก็เพิ่งเจอตอนที่กลับมาจากไอ้ที่โควิดอ่ะ
ไม่เราไปกินข้าวกัน
ว่ะเพิ่งเจอเลยว่ะลืมไปเลยโอ้โห
แต่กูไม่ได้เจอมึงตอนตั้งแต่หลังรับปริญญาไอ้มิวโลกมาจากรถ
ทำไมกู ไม่แต่ว่าการแต่งตัวของเราคือเรานัดกันว่าเสื้อขาวโอ้โหนี่
อยู่อังกฤษไม่เคยใส่เลย
ตอนแรกว่าจะเอา
กล้าดียังไงมาใส่ในไทย
อุ้ยมึงใส่อุ้ยใส่แล้วน่ารักนะเข้ากับมึงอ่ะกูใส่ไม่ได้
พอเปิดมาหัวรีบนะ
หลิม
ตอนแรกว่าจะใส่อีเสื้อมิชลินมา
โอ้โหกี่
หรือไม่ก็แบบเสื้อโค้ทแบบหนาวๆสัก10 องศาไทยแลนด์ยู
อ๋อเหรอ
널 보면 기침이 나온 듯 콜록했지만 실은 웃음이 나온 걸 가린 거야.
ตอนนี้นะคะมาถึงหน้าร้านแล้วแต่ว่าร้านไม่ได้เปิดขนาดนั้นก็มีคนแบบว่ามานั่งรอหน้าร้านแล้วนะคะต้องแบบจองคิวก่อน
ระยะ อ๋อ
อ๋อ
안녕하세요. 예, 반갑습니다. 안녕하세요. 네. 우리 간만이겠어.
안녕하세요
네.
เอาเนี่ย
เผ็ด
กินเผ็ดกันปะ
สอง
กินได้อ่ะเผ็ดกลาง
กลางไหม กลางเอากลางแล้วกันเนาะกลางกลาง
เส้นเนี่ย
ไก่ทอดแบบไหนอ่ะ
มีไก่ทอดและมีเส้น
ไก่ทอดแบบว่าไม่มีกระดูกมีปะวะ
เอาหม้อไฟไหม
ฮอตสวิตปนกันไม่ได้
ครึ่งได้ไหมครึ่ง
half half half
สรุปก็นู่นอ่ะเผ็ดอย่างเดียวไม่เหลืออะไรเลย
<laughs> แล้วก็เหงื่อแตกอันนี้ก็ดูน่ากินนะดูมีทางตอกเลยปะ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้แทน
feeling ตอนนี้นะคะทุกคนเหมือนอยู่ที่เกาหลีจริงๆอ่ะมาเดินย่านแล้วแบบเจอร้าน
แอปเปิ้ลโซดาเกาหลี
เฮ้ยมันได้มันได้มันได้
สด
มึงจะมาโซจูเลยตอนนี้
ดีนะเรียนภาษาไทยมาไม่งั้นอ่านไม่ออกไม่ได้มาไทยนานดีที่เจอแพทตอนแรกพูดเลิกแบบยังหงีเลย
อ๋อ
นี่คนที่ไหนเนี่ย
Like Beverly Hills 넌 내게 딱 너만의 자그마한 공간 속에 두른 비밀. One matter here, know your mind.
เบอร์5ตอนนี้เข้ามาแล้วอยากจะบอกว่าร้าน feeling เกาหลีมากๆแล้วก็เปิดเพลงได้แบบ เพนทาวส์ ความแบบตู้เนาะแล้วก็ดูแบบว่าเกาหลีมากนะคะ มาแล้วนะคะเป็นแบบว่าเตรียมเป็นเตาแก๊ส แต่นี่ <laughs> ตกใจไปหมดทุกอย่าง
เป็นโรคแพนิค
อันนี้นะคะเป็นข้าวนะคะแล้วก็มีไข่กุ้งนะคะทุกคนและอันเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องลงไปเหรอหรือเปล่าไม่ลงรอดูไม่รู้แพทบอกว่าแพทไม่ใกล้เคียงกับเกาหลีที่สุด
ไม่มีความใกล้เคียงกับเกาหลีที่สุดในวงนี้ในย่านนี้
ไปฝั่งอเมริกาบ้างมึงอะ
ไปฝั่งมาเวลไปอังกฤษไปฝั่งแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋ออังกฤษ อ๋อ
แบบนั้นพี่ก็โดนไล่กลับมาอีก
เมื่อวานนี้แพทบอกว่าเนี่ยตอนแรกอะ ชื่ออะไรนะ เจฟรอน
อะไรอ่ะ
หนึ่งนะคนอะไรชื่อเทฟลอน ไม่เคยได้ยิน
มันกำลังจะเต้าขึ้นมา
แล้วอยู่ๆก็พูดขึ้นมาจะไปรับทันไหมแล้วเมื่อวานยังนั่งคิดอยู่เลยว่าเมื่อวานคุยกับมึงตอนไหนวะ
งงอ่ะกูก็เห็นหน้ามันเลิกลากนะ
เนี่ยตอนแรกอะ ชื่ออะไรนะ
การแสดงมึงต่ำลงมากเลยอ่ะน่าจะได้เกรดดีด็อกแล้วตอนนี้ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ 1 2 3
แต่ไม่ ตอนแรกคริสโตเฟอร์บอกว่าเออแล้ว you จะไปกินเกาหลีกับเพื่อนทำไมเขาคนละวัฒนธรรมอ่ะเนาะมากินเกาหลีแล้วเขาไม่ค่อยโอเคกับแพทแพทก็เป็น feel แบบว่าเออมากินแป๊บเดียว
นี่คือเหตุผลที่แพทบอกว่าแพทไม่แบบไม่ได้ใกล้เคียงกับเกาหลีเท่าไหร่เพราะว่าคริสโตเฟอร์โรบินนะคะเทพลูกแบบหมีภู
อ๋อ อันนี้อีกเมนูมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นไก่แบบว่าไม่มีกระดูกนะคะทุกคน แล้วก็มีต๊อกบกกีแล้วก็ชีส น่ากินมาก ส่วนอันนี้นะคะก็คือซุปกิมจิ โอ้โห อีกอย่างหนึ่งนะคะ เมนูนี้ก็คือเรียกได้ว่าตามข้างทางของร้านเกาหลีต้องกินนะคะ
อะตอมที่เห็นไม่มานั่นก็ใช่ย่อยข้าวแกงเนี่ยที่ไทยถ้าไปเยอรมันก็ไปเป็นแบบนายเยอรมัน
ทุกคนอาหารเยอะมาก เรียกได้ว่าเราอะมึงกินมึงก็ต้อง คิดถึงอะจ้องขนาดนี้เลยนะคิดถึงนิดนึงคิดถึงน่ากลัวเหมือนจะฆ่า
อันนี้ มีนะคะชิ้นสรุปการแสดง
อันนี้ทำไงคะเนี่ย
อันนี้มันพร้อมทานได้กับคู่กับตัวนี้นะครับ
นี้ต้องลงไปไหม
จากข้าว
ข้าวมากินอย่างนี้
ใช่ครับ
ใส่โมเกสมิดา อยากจะเอาช้อนมาเอลเค กิมจิอร่อยเดี๋ยวขอลองชิมไก่ คือเราก็ไม่รู้ต้องทำยังไง
เอาข้าวเลยเปล่า มาจิสโยนี
เนื้อมีแต่เนื้อไม่มี
보일 듯 말 듯했던 우리 속마음을 앞으로 더.
อันนี้เป็นข้าวผัดกับไข่กุ้งเหรอ
เอาใส่ไปด้วย
ดูได้กับปลาหมึกกับปลาหมึก บอกให้กินคู่กันนะคะอันนี้
เดี๋ยวแพททำอะไรอะ
ต้องปั่นไปถึงไหนอะ
อันนี้อร่อยมาก
กินแล้วต้องร้องเพราะว่าอะไร
แต่จริงมันถ้าถูกปากคนไทยว่าอะไร
ปากเค็ม ใช่ใครก็ชอบเค็ม
อร่อยเลย
그것만 해요. 그거는 한국만 했어. 아니 저 김치 좀.
아, 네.
이거는 이렇게 맛있어 한국으로만 했어. 이렇게 한국만 해요.
와, 대박. 맛있어? พนักงานอย่างเดียวนะคนนี้
ไม่เข้าใจพยักหน้าทำเหมือนเข้าใจไปงั้นแหละ
มันไม่น่าเข้าใจเพราะมันมั่ว
ต้องขึ้นซับต้องขึ้นซับยังไม่รู้เรื่อง
ซับนิดนึงอย่าแปลให้นะอย่าแปลให้อะไรนะ
อยากใส่อะไรก็ใส่
ใช่
ว่าวันนี้อากาศดี
ใช่ได้หมด
ใส่ได้หมด
จริงเพราะที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นแหละ เลอะตรงเนี้ยตรงนี้ เลอะนิดนึง
เปลี่ยนเรื่องแล้วว่า
และแล้วนะคะพวกเรานะคะก็ทานเสร็จแล้วนะคะทุกคนร้านแบบ feeling เกาหลีไหม
สุดยอดมากๆเลยยอดมากๆแล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ
ยังไม่จบอยากจะบอกว่าอาหารนะอร่อย แล้วคนอ่ะมาเรื่อยๆเลยทุกคนแล้วจริงๆมันมีโซนด้านในด้วยโซนด้านในอ่ะจะมีโซนหนึ่งที่เป็นเหมือนเต็นท์แบบว่าร้านอาหารข้างทางของเกาหลีอ่ะแต่ว่าอันนั้นให้คนนั่งป่ะฟิล์มเรื่องจริงอ่ะ
คนก็นั่งอยู่
มันเข้าถ่ายรูปไม่ได้เว้ยคือมันเป็นแบบที่นั่งจริงๆอ่ะคือด้านในมีที่เยอะ
ยังไม่หิวเลย
ยังไม่อิ่ม
ยังไม่หิวอันนี้เรื่องจริงเลยอะยังไม่หิวเลย
แต่แพ้ละหนาวนะ
หนาวมันหนาวมากทุกคนคือแนะนำเลยอะถ้าใครมาช่วงนี้ก็เอาแบบเสื้อหนาวเสื้อโค้ท
ไม่ใส่
อ๋อ
ถุงมือถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยใส่มาให้เต็มใส่แค่เนี้ยมันไม่พอจริงๆค่อนข้างที่จะหนาว
รู้สึกปากสั่นเนาะสั่นนะ <laughs> ไปว่าเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันจุฬา16นะคะทุกคน
เลขนี้มันคือตรงไหนเนี่ย
ลองดู ไป
매일 밤이면 너는 언제서 뭐하고 있을까 궁금해지곤 해.
ทุกคนตรงทางเดินตรงเนี้ยเหมือนเกาหลีมาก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 แต่พอเหลือบมาตึกเนี้ยคือฮ่องกงจีนไต้หวันแต่แถบตรงทางเดินอะทางเดินอย่างเงี้ยเกาหลีมีเหมือนมากเหมือนมาก안녕하세요
안녕하세요
หัวคลิปเนี่ยไม่พูดอะไร
야, 안녕 이러면 되겠어요.
เวโอ
파리큰 놈만이
เคเด
이런 만 나 만나 만나.
เวโอ กำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จแน่ๆเลย
อยากรู้มากคำว่าถึงบางอ้ออะทำไมมันต้องถึงบางอ้อนี่สงสัยมานานแล้ว
อ่ะมึงไปถามอะไรกัน
ทำไมไม่ถึงบางโพบาง
ก็อ้ออ่ะอ้ออ่ะก็อ้อแบบอ๋ออ่ะ
ใช่หรอ
ใช่ดิเขา
ขอหลักการจริงๆ
เรื่องจริง
แต่คำนี้มันใช้มานานแล้ว
ก็ถึงบางอ้อก็คือเขาใช้บางอ้อก็คือแบบอ๋อ
ถ้าสมมติว่าเอ็งคิดออกแล้ว
ถึงบางโพ
อ๋อ ไม่ใช่มันจะโพ
อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ
มันมีหลายบางมากทำไมต้องบางอ้อ
ก็อ้ออ่ะเฮ้ยทุกคนโอ้โหจีนมากทุกคน ทันทาดาดัน เฮ้ยโอ้โหดูแบบ
ตาตานานา
สชิกชิกชิกป่ะ
ตา นาตาตาตานานา
ฮะ เออ คนสุดท้ายเราก็เจอแล้วนะคะคือมูดด้านหน้าเนี่ยมันมูดดีนะแต่ว่าตึกอะแล้วก็กรงเหล็กอะ
โครงสร้างใดๆ
เหมือนฮ่องกงเหมือน
ได้หมดยกเว้นเกาหลีตามชื่อคลิปอะค่ะ
เอาแค่แบบ อันนี้ อันเนี้ยกับอันเนี้ย แล้วก็น้ำเหรอหนึ่งแก้วแค่นั้นขอรอสี่ค่ะ
น้ำสองแก้ว
น้ำหนึ่งแก้วหรอ น้ำสองแก้วอ๋อลิ้นจี่โซดาได้ลิ้นจี่โซดาอร่อย
เราอะไรบลูเบอร์รี่โซดาเหรอ ตัดเป็น4ชิ้นเลย แล้วก็คนละชิ้นชน
เออทำอ่ะฉันไม่กินสตรอเบอรี่
เออ
อุ้ยเธอไม่กินเหรอ
พี่ฟิล์มกิน
ไม่กิน
โอ้
ป่ะ
กิน
ย
3ส่วน
<laughs> หั่นเลยนะ
หั่นสีไปเลย 2 3
รู้เลยโกชินี้
ไอ
<laughs>
วิธีการแบ่งของหากเรามากัน1 2 3 และ 4
ที่ไม่กินสตรอเบอรี่ เห็นแล้วเมื่อกี้มิกกี้อะเข้าไปในห้องน้ำแล้วหายไปนานมากแล้วก็เป็นไรวะ ออกมาทีบอกซิปแตก
ซิปแตกเนี่ยมันหายไปชุกขั้วนึง
งงเลย
เราเรียกได้ว่าเป็นคนที่แบ่งแบบว่าต้องแบ่งกันให้แบบว่าพอดีนะคะ
เนี่ยพวกพี่น้องก็จะมีก็อย่างเงี้ยตอนฉันเด็กๆเว้ย
จำไว้นะคะเด็กๆ
แต่สำหรับเนมเฟรมกับพี่ฟิล์ม
ตอน
เฟรมต้องกินเยอะกว่า
แบ่งเท่ากันไม่ต้องแปลกใจค่ะเราเอาหน้าพี่ฟิล์มมาไว้ข้างๆเลยค่ะ
ตอน
เหลว
ขอยืมช้อนได้ปะ
เราสั่งกันแบบว่าทีละนิดทีละหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมีอีกร้านหนึ่งนะคะเราจะต้องไปกินอีกร้านหนึ่งด้วย
ใช่เราก็จะไปต่ออีกร้านหนึ่งก็จะไปต่ออีกที่นึงก็จะได้ไปประมาณ
4 ที่
10 นับยังไง
10 ที่เลย
เรียนการแสดงตกเลย
อยากได้แป้ง ขอยืม
กินหมดเหรอ
ขอยืมแป้งหน่อยมีแป้ง
มึงไม่พกแป้งแต่มึงพกแป้ง
ยัดไม่ไงอะเมื่อกี้
มึงกลับไปแบบว่าไปปะตามแบบว่าวัดสันตาม
แป้งไม่ใหญ่กว่าแป้งอีกอะ
มึงบ้า
คนจริงเอาแป้งมาอยากให้แบบแป้งเกาหลีอะค่ะ
แล้วมึงหวังใครอะ
นี่ไงหวังของมึง
จริงเหรอคิดมาจากบ้านแล้วว่าเฟยต้องพกแป้ง รูปนอกร้านกันค่ะทุกคนแพทบอกว่าไงว่าแพทบอกว่าไง
บอกว่าอินเกาหลีเลยวันเนี้ยธีมเกาหลีแล้วก็อินเกาหลี
อ๋อไม่ใช่บอกอิ่ม
ไม่มี กินได้เรื่อยๆอิน
เมื่อกี้แดดออกตอนนี้คือฟ้ามามืดเลยแล้วมืดแบบมืดแล้วต้องร้องเพลงว่า
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
ฝนตก ทุกคนฝนตกแล้วครับ ใส่หมวกแล้วครับเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อนะคะ
ไปไหน
นี่อยากได้มุมเนี้ย
อุ๊ยน่ารักว่าไปว่าไปว่าซ่านแพทได้อยู่แล้วอะได้เป็นคนได้รูปเร็วกว่าชาวบ้านเขาอะกี่ไปดิไม่เอาเหรอ
เขินอะ
เฮ้ยเขินอะไรพี่กูถ่ายได้ชิวๆอยู่แล้วกูเยอะกว่ามึงอีกเอา
พี่จะลองเอามุมนี้รูปไหนวะมุมไหน
อังกฤษอะที่เพื่อนมึงให้มึงบิดอะเพื่อนต่างประเทศที่ให้บิดนมบิดตูดอะมึงจำไม่ได้ได้ไงเหรออุ้ยอุ้ย วัดสัน วัดสัน
ณเดชน์อยู่ไหนเนี่ย
นี่แล้วเราตอนนี้
เฮ้ยฝน ขอด้วยอย่าเพิ่งขอซูมก่อนฝนเทลงมาเทลงมาเอาหน้าดูโมนะ
바쁜 하루하루 속에도 너가 생각나고 있는 거 보니 네가 더 보고 싶어져 만나러 갈래 네 옆에
ทำไมอ่ะไม่รู้ว่านี่คือฝน ไม่หิมะ ไอ้ที่เอามือลองฝนลองทำไม ลองให้รู้ว่าฝนไง
ไม่เคยเห็น
อ๋อไม่เคยเห็นน่าสงสารนะ
ไม่เคยจับ
และแล้วเราก็เข้ามาพักพิงในร้านต่อ
มีร้านใหม่นะคะ
อ๋อร้านใหม่แล้ว
ฝนตกแดดออกแม่ก็จะได้มาจะรัก
แต่ทำไมฝนตกแดดออกอ่ะมันดูเป็นแบบ
เหมือนโอ้เอาให้เรา นะนึกความหมายไม่ออก อ๋อเออใช่มาละนอคาจอจอเจระ
นี่ continue ต่อหลังจากฝนหยุด มือขยับไปนั่น
สวย
ต้องแต่งเมฆอะ
너의 눈동자가 내 맘을 뺏어갔네. Oh I, oh I.
ตอนนี้นะคะขึ้นมาบนรถแล้วนะคะทุกคนแล้วอยากจะบอกว่าร้อนมากจากการเล่น TikTok ไปเมื่อกี้ที่หน้ามาฉันเปียกจ้ะ
โอ้ทำไมหน้าดำขนาดนั้นอ่ะ
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีกันคือมาม่าเกาหลีที่บ้านเฟรมก็หมดด้วยแล้วอยากจะไปดูขนมเกาหลีอะไรแบบนี้นิดนึงนะคะก็ได้แบบว่า inner เที่ยวเกาหลีในไทยไหมล่ะทุกคน ออกเดินทางค่ะทุกคน
알 것 같아.
안녕ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีนะคะอยากจะบอกว่ารวมขนมอาหารเกาหลีเยอะมากนะคะในนี้เดี๋ยวเราจะไปดูของก่อนมาม่าเกาหลีที่บ้านหมดด้วยนมกล้วยมันไม่เหมือนแบบว่ากระปุกแบบเกาหลีใช่ปกติจะเป็นอย่างนี้เนาะนี่นะคะทุกคน
ในตู้นี่เป็นมินเนี่ยนเลยนะเนี่ย
ทำไม
บานานา
มันอะ
ก็ว่าบานานาอะไรของมันวะ ก็อร่อยนะ
ไม่ชอบกินสับปะรดมากแพ้แพ็กเกจนะชอบจุ๊บปะจุ๊บน่ารัก
พี่ฟิล์มให้หนูช่วยถือไหม
ไม่เป็นไรจ้า
เฮ้ยอันนี้ถูกกว่าที่พวกในห้าง
เอาจริงเหรอ
แต่เกาหลีอะถูกกว่านี้อีก ไม่เอาหนึ่งอันหรอพี่ เฮ้ยอันเนี้ยดูยูโรคัสตาร์ดเค้กดิพี่เฮ้ยแต่มันเป็น soft moistชีสเค้ก รู้เลยนะว่ารสชาติยังไงยังไงชูรส แม่
พี่อะ
เมื่อกี้ซื้ออะไร
ซื้อสาหร่ายนมกล้วยแล้วก็สตรอเบอรี่โซดาฮะ
เปิดมาคือพุ่งแล้วกิ้งไปกิ้ง ไปจะกินอะไร น้ำซ่า2 ขวดเลย
จะหายน้ำ ตอนนี้คืออิ่มมาก
อย่าพูดเขามาอิ่ม
อิ่ม
อ๋ออี
หูไม่ดีหาเรื่อง ตอนนี้คืออิ่ม อิ่มอิ่ม
อ้าวยังไงถือ
เหมือนแฟนต้าแหละ
มานี่
เฮ้ยต้องเคาะด้วยเหรอ
เคยได้ยินมามันจะไม่ฟู
ทิ้งก็ไม่มีที่ทิ้งขอทิ้งในถุงเองเลยได้ไหมเนี่ยความลำบากของการมาซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะคือที่จอดอะมันเล็กแคบมากแบบเชื่อมกับฟุตบาทซึ่งตอนนี้ทางออกของเราเนี่ยถูกปิดกั้นด้วยรถตู้สีขาวคันนี้และเขาก็ไม่ขยับอะไรเลยนะคะทุกคน
เอาหัวง่ายกว่าไหมเอาหลังออกง่ายกว่าใช่ไหม
ตู้ถอยหน่อย ขึ้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เดี๋ยวช่วยดูพี่ลงไปก่อนได้นะ
ได้แล้ว
ออกได้นะ
ไม่รู้เว้ย
슴츠레 뜬 눈이 말을 하는 것 같아.
ตอนนี้เราก็มีการเปลี่ยนชุดนะมาราคาเฟ่อีกที่หนึ่งซึ่งมินิมอลสไตล์เกาหลีมากจะเป็นโทนแบบขาวครีมสะอาดอะแล้วของตกแต่งน้อยมากนะคะทุกคนก็ดูแบบสไตล์เกาหลีเวอร์ๆนะคะ อะไรเขาจะถ่ายเก็บร้าน
ยืนอยู่ดีๆอยู่ดีก็กล้องก็ปิดมา
ทีมจัด
อันนี้เราเหลืออะไรบ้างนะ
เค้กแล้วก็น้ำฉันอะ ดูแบบว่าสไตล์ 90 อะ มันผิด mood มากอะมิกกี้ เออโอ้โหผลไม้แน่นว่ะ เกาหลีมากฟิล์มเกาหลีมาก 안녕하세요 여러분 หลังจากถ่ายเสร็จนะคะ น้ำเนิ้มคือละลายหมดแล้วนะ
จดยากเคลียร์หน่อย
น้ำของคุณคือ caramel milk tea something
อร่อยหวานอ่ะวินาทีแห่งการรอคอย
แต่ฝั่งนี้หน้ามืดว่ะ อร่อยเหรอ
มันจะสยองมากเลยอะค่ะ ตักให้ถึงพื้นเลย
ได้เท่านี้ว่ะอุ้ยเกลียดอันเนี้ย
อะแล้วกูมาเอามา
ฉันกินแค่ขี้เออแกกินก็ได้นิดนึง
เปรี้ยวมาก
สตรอเบอรี่เปรี้ยวมาก นี่กินยังมากินเลย
맛있어? 네, 맛있어. 우리 그 파는 한국만 해요. 이거는 그 이름은 맛있어. เค้กที่ไทยอร่อยมากค่ะ
เออ
อร่อยมาก맛있어요
รสชาติมันไม่เหมือนที่เคยกินมาก่อนเลย
เออนี่เหมือนฝรั่งเหมือนไทย
อุ้ยฟิล์ม texture is the same like that ฟิล์มรสชาติแบบของสโคน
เกาหลีเลยเหรอ
เหมือนเลย อร่อยมาก ดีค่ะทุกคน
ไหนๆเวลาจะก้มลงไปกิน หิวพ่นออกมาเหรอ
กินง่ายขนาดนี้ก็ไม่บอก
ของดีมีประโยชน์อยากให้ทุกคนกิน
เอาออกไปดิ
กินได้กินได้ จริง
โรสแมรี่กินได้เขาไม่ทำอาหารกัน
จริงเหรอกินดิ ป้อน nameframe ป้อน
จริงๆอ่ะอันนี้มันเป็นน้ำตาลไม่เคยเห็นเนาะไอ้ที่เขาแบบว่าเอามาปั้นอ่ะ
มึงไปกินกันเองไป
พวกนี้มันก็กินได้หมดอ่ะ
แม่กิมึงข้ามไปข้ามมาก่อน ก็ตอนนี้กินเสร็จหมดแล้วนะคะก็มีน้ำแบบเหลือบ้างแล้วก็เนี่ยเค้กทั้งสามหมดเกลี้ยงอร่อยมากทุกคน งงมากหมวกเป็นหมวกงงๆนะคะทุกคนแล้วก็เราไม่มีที่ไหนจะไปแล้วค่ะเพราะตอนนี้กำลังจะแบบ5 โมงเย็นนะก็คิดว่า เบาๆพอกูอายคนเอาเป็นว่านะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด นี่กี่เป็นไร <laughs> แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ตรงไหนคะ แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าๆนะจ๊ะคิดถึงแฟรงจี้ก็เนี่ยแหละ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
อันนี้ลูกครึ่งแหละ
เกาหลี
ฮังกุกซาลามเดโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย คิดถึงนะอะตอม
ถึงนะอะตอมคิดถึงนะคะ
อะตอมอะตอมแปลงละ
อะตอมเดี๋ยวนี้อะตอมผอมลงอะตอมผอมลง